ในเรื่องของกลุ่มทุนสีเทาที่ผู้ประกอบการหลายท่านแสดงความเป็นห่วงเป็นใยว่าจะมีการสอดแทรกเดินทางเข้ามาในประเทศไทยในช่วงของฟรีวีซ่านั้นกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เรามีมาตรการในการป้องกันปราบปรามกลุ่มทุนสีเทาดังต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่งก็คือเราจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวของเราเนี่ยเดินทางลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลและพูดคุยกับผู้ประกอบการให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพื่อเก็บเป็นข้อมูลโดยจะเอาข้อมูลที่ได้มาบูรณาการกับฐานข้อมูลเก่าที่เรามีอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะมีการแชร์ข้อมูลไปยังตำรวจต่างประเทศที่เป็นสมาชิกขององค์การตำรวจสากลทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศเพื่อนำไปสู่การดำเนินคดีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดหลังจากที่มีการดำเนินคดีแล้วเราจะมีการผลักดัน ผู้กระทำความผิดและขึ้นบัญชีสีดำไว้เพื่อไม่ให้กลุ่มทุนเหล่านี้หรือผู้กระทำความผิดเหล่านี้เดินทางกลับเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยได้อีกนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นก็ให้เป็นไปตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่กล่าวไว้ว่านักท่องเที่ยวนะครับจะต้องมีความมั่นคงและปลอดภัยตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงก้าวสุดท้ายและผู้ประกอบการทุกคนจะต้องไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจึงขอเชิญชวนนะครับความร่วมมือต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่า หากเราอยากจะให้ประเทศไทยมีเศรษฐกิจรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วขอให้ทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีและใช้โซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์และเป็นเชิงบวกมากที่สุดครับ